เด็กๆไปน้อง
Silent but deadly.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะฮะ กับ Hero Deadwood นั่นเองนะครับ อยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะฮะ หรือว่า Solo Rank นะครับ เป็น Deadwood เลนกลางนะฮะ
เฮ้ยทำไมมันกระตุกวะ
ผมได้ first blood นะ แต่ว่าผมไม่ได้อัดนะครับ เมื่อกี้เดวเขาตัด rune ของผมไปอ่ะ เดี๋ยวลองมินติน่าจะตบเสื้อได้
ชีพหายเลย
กูช่วยไปได้วะ
ศัตรูหายไป
ช่วงนี้แถวบ้านผมฝนตกหนักหนัก ตกบ่อยบ่อยจนตกจนน้ำท่วมแล้วเนี่ย
หวานไหนวะเจอละ
ศัตรูหายไป
ผมทำเป็น stream boost นะทุกคน
กระดาลงตะลุน
เพราะว่าจะเอา stack แล้วก็เอาตีเร็วนิดหน่อยนะครับ
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
เออทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่เบสทำอะไรไม่ได้จริงๆวะ
<laughs> ต้นเกมทำอะไรไม่ได้เลย
ผมชิลแล้วตอนเนี้ยผมกดเซอร์อยู่อะแต่ไม่รู้ว่า
ตัวภาระเยอะต้นเกม
late game จะสู้เขาได้ป่ะนะ
แพนด้าหายนะ
ศัตรูหายไป
โอเคเซอร์มาแล้ว น่าจะไปวอนปะผมคิดว่าน่าจะไปวอนนะ
ไปแก๊งก็ได้นะยืนได้อยู่
ศัตรูหายไป
ว่าไม่รู้จะแกงยังไงวะ เรียบร้อยแตก
เกือบเตะ
ตรงนั้นมีวอร์ดนะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ เช็คก่อน
แก้ให้กูและแก้หวานทั้งแบบอะ
ช่วยตีหน่อยดิ
ผมผมตีนายไปอันนี้เลย
แพนด้าหาย
นายไปยืนเล่นเลย
เนี่ยเดี๋ยวโดนเสียบตายเวลสามเอง
แพนด้าตาลูนอีกอะ รูล่างรูล่าง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ฆ่าเต่ายากนะผมว่า
หายนะหาย
ไม่รู้ว่ามีวอนป่ะนะ ผมเดินมาอย่างเงี้ยนะ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
เรียบร้อย โอ้โห
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย แม่มันจะหอมฉุย
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยววดเอาเรื่องยังวะ
เปิด Deadwood คิวไปเราทำอะไรไม่ได้ต้นเกม
พี่บอกตรงๆ
โอ้โห
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้ว
สี่
โอ้
กัน
ตัว
ยอันติ อันติยัดหัวกูละปาง
อืมไอ้นี่ก็
ปาง
โทษที
ตีจังเลย
ทำอะไรไม่ได้หรอก
แบบเนี้ย
โอ้โห
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้
โอ้ไม่รู้จัก
ขยี้
อืม
ตบกูยังลูก
Very good ได้ว่ะเนี่ยได้เรามี illusion ไงเราก็เล่นได้เลยฮะทุกคน
หายหมดนะบนอ่ะ
จังหวะเมื่อกี้หนึ่งตบห้าก็ว่าได้นะ มันมี illusion cooldown skill มันเร็วๆเฉยๆมันก็ได้แบบเรื่อยๆ
แพนด้าหายนะ หายหาย เต่ามา
ผมตามตามกันนะตามบนกัน
โดนเลย
ศัตรูหายไป
สแต็กทีสามกองกูอะ
สแต็กไม่ได้ฟาร์มเลย
เออสแต็กไม่ได้ฟาร์มสแต็กไว้ก่อนไม่เข้าฟาร์ม โอ้ยเหี้ยเดโวมา
มามาสี่เลยอะ
มาหมดว่ะ
ระวังนะระวังบอดฟ้า
ระวัง
อยู่ข้างในเนี่ย
แล้วมันจะวอดฟ้าหาใครไปนี่
เอ้ย ไม่ระวัง
อ๋อ เฮ้ยกูแตก
เอา
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
สิบวิเมติ
ขอนไม้ลอยให้จังหวะนี้ เขาทิ้งกลางหมดเลยเหรอวะ อะไรวะน่ะ เดี๋ยวดึงไก่ไว้
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ขออันตีจะ โอ้แม่งอันตีไม่ได้โดนเตะ
เออ บางทีผมก็ไม่เข้าใจเขานะว่าสไตล์การเล่นเขาเป็นยังไง บางทีก็งงงง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อ่อนปะ น่าจะวอนแหละ
มันมาอยู่อะไรตรงนี้
รีเจไม่กดไปไม่ต้องกลับไป เขาเรียกว่าเดินสายกลาง
โอ้ไม่รู้จัก
แต่เนี่ยสายป่า
กบเลี้ยงลูก
จังหวะจริงๆจังหวะนั้นนะถ้าเดอ่าไม่ใช่เดท่าเบเฮมอสอยู่บนอ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะตายแล้วน่าจะเล่นได้ด้วย ผมกลับบ้านแล้วกันครับ โอเคฮะอธิบาย skill กันนิดนึงนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการ เลือกตำแหน่งนะครับพื้นที่เพื่อ tap นะครับหรือว่าจับเป้าหมายนั่นแหละจะลดเกราะและสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ skill สองเป็น skill กดนะครับมันจะหยิบไม้ขึ้นมานะครับ
ไม่กลัวตัวไหนหรอกกลัวแพนด้าตัวเดียว
ไม้มันจะเพิ่มโบนัสพลังโจมตีให้เราโจมตีสูงสุดได้สี่ครั้งเราสามารถกด
หายตั้งนานแล้ว
skill สองปาใส่เป้าหมายได้นะครับ ไปทำ damage mini stun นะฮะ
ทำไมสแต็กติดสองกอง
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไม่ทัน
โอ้ไม่รู้จัก นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ตบกูยังลูก
โอ้โหสวยฮะ
เฮ้อ
สวยครับจังหวะนี้สวยหมายถึงแมนด้าสวยทีแรกผมนึกว่าผมจะตาย
เริ่มมีกินแล้วนะเด็กๆไปน้อง
ผมรอเซอร์ก่อนเดี๋ยวเซอร์เขาก็โดดมา มาปะวะ ขอให้มา
อ๋อกูจะตายที่ป่า
skill สามมันต้องกดนะครับมันจะวิ่งผ่านพวกต้นไม้นะครับมันจะได้คนในการเคลื่อนที่นะฮะแล้วก็ได้
อีกเยอะ
buff กัน slow นะครับหรือว่ากัน debuff นะครับติด slow ulti ก็ตบเป้าหมายแล้วสร้างความเสียหายตามค่า
อ่านก็ไม่ได้
strength เป้าหมายนะฮะ บวกกับ เอช พี ด้วยมั้ง
สกิลเลย
ระวัง
ตรงเนี้ยพอดี
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ strength อย่างเดียวมั้งฮะ
ตกกูก็แตก
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
สวย
ใช่ฮะของ strength เป้าหมายครับ
กูมีกัดไม้กูก็ลืมกัดเข้าไป
ไม่มีเอช พี นะ แต่ก็เอานั่นแหละฮะถ้า strength เยอะมันก็มีเลือดเยอะใช่ไหมล่ะมันก็ตบแรงขึ้นแหละฮะ เวลาเราตบอ่ะเราก็จะได้ strength เป้าหมายมาด้วยนะ มันไม่เหมือนกับการขโมยนะฮะมันเหมือนจะแบบได้มาเลยนะครับ คำนวณจากการที่เรา ulti ใส่เป้าหมายนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แม่มันจะหอมฉุย
ต้องรอให้ skill หนึ่งมันขึ้นก่อนนะฮะไม่งั้น ไม่ได้ครับลิฟทาย สวย
Double tap.
ทันโคตรเปรเวอร์ เป็นผมผมได้แล้วอย่างเงี้ย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
reaction ทีมเราช้าไปนิดนึง <laughs> ผมทำกิมมอนะ มาเร่งลด cooldown นะครับ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
จริงๆอ่ะผมว่าทำ refresh อ่ะมันจบไปเลยนะ แต่ผมอยากตบแรงกว่านี้ไง <laughs> ก็เลยออกกิมมอแล้วกัน กดไปเลยแล้วกันนะผมไม่เสียดายดิเจน ไม่น่าจะรู้หรอกมั้งว่าเราอยู่บนลิฟต์ถ่าย ผมไล่ตบยับอะ ถ้าเจอนะ
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียก
พี่บอกแล้วไงว่า
ของพี่กำลังขึ้น
เด็กๆไปน้อง
ฮ่าแถบไม่โดน เข้าบ้านครับผม ตัดรุนดีกว่า ผมเคยคิดจะทำหลายรอบแล้วฮะ Deadwood อ่ากิมอ ไม่เคยสำเร็จสักที เพราะว่าปกติผมเล่นอ่ะผมจะไม่ทำกิมอชิ้นแรกไงเพราะผมรู้สึกว่าเกม เกมมันได้เปรียบอ่ะผมจะขึ้นเป็น Demonic หรือว่าเกาะใหญ่ไปเลยนะครับ อีกประมาณพันกว่าๆก็ได้แล้ว
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ตัวมันโกงนะเว้ยจริงๆ เป็นตัว mid lane ตัวหนึ่งที่โหดมากนะครับ เพราะว่า skill ต้นเกมเขาแบบเวอร์วังอลังการของความแรงอยู่แล้วไง ล้อป่าเหมือนเดิมครับ mission ผมก็คือจะเล่นอย่างเงี้ยฮะดักป่าวิ่งมุมป่าใครโผล่เลนแล้วก็ trap พอโดนแล้วก็วิ่งเข้าไปตบ สไตล์ Deadwood เล่นก็ประมาณนี้แหละ ตัว Deadwood ออกกระทาฟ้าได้นะครับทุกคน
กลางสาม
จะทำให้ skill ulti เรา cooldown เร็วขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็การขโมยเอ่อการการดูด strength ของเราก็จะอยู่นานขึ้นนะ
มีสามสี่
แต่ก่อนมีกระทาฟ้าตบสามสิบดูด strength อยู่สามสิบอะ ก็คือมันรีรีตบรีตบเท่ากันเลยฮะ
มีมีเบิ้มใช่ปะเดี๋ยวรอให้มั้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เต่าบินเข้ามาในป่า
มีอีกไหมไอ้งามไส้
อะไรของเมดวะน่ะ
เออ ตีก็ไม่ได้
เล่นได้ไหม รอก็ได้นะไม่น่าตายไหม จริงๆนะเว้ยผมมันทำเกมมาดีแล้วอ่ะผมพยายามทำ space ให้เพื่อนที่ฟาร์มเว้ยแต่เขามาวิ่งเล่นอ่ะ ตัดเลยก็ได้รุนล่างอ่ะอยู่ไกล มัน มันเป็น hard carry อะฮะมีมี Bushwhack ด้วยแต่ว่าของมันยังดูน้อยมีแค่ผมคนเดียวที่รู้สึกแบบมันฉีกฉีกแค่คนเดียวอะ เออมันก็เลยแบบ ถ้า late มาจริงๆอะหรือว่าผม fail บ่อยอะ มีมีสิทธิ์โอกาสแพ้สูง <laughs> มีของอีกสักหน่อยค่อยมาหอฟาร์มฟาร์มไป ดึงเกมให้ แต่กิมมอมันไม่ติดนะเว้ย สถานะของ skill เพราะว่ารู้สึกว่า skill มันยังไงเดีย skill ผมมันเป็นกายภาพอะมันไม่ใช่เวทอะ <laughs> มันต้องตีธรรมดาครับมันถึงจะติดเอฟเฟกต์ของกิมมอ แค่นั้นนะ
เสียงคุ้นๆเหมือนพี่นุเลยอะ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เออโดนอีกแล้ว บนได้ปะมีใครมาบนปะ ไม่น่าตายนะ
เด็กๆไปน้อง
สวยสวย
Silent but deadly.
บ้า
นี่บ้าหรือเปล่า
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามึงไปตายให้นอนขึ้นตัวซะ
ตบกูยังลูก
ตังพอฮะออกเดี๋ยวมูนิกได้ออกเลย แต่ผมก็ว่าแปลกนะแต่ จริงๆอ่ะ ตัวตัวคออย่างอย่างผมใช่ไหมผมผมมองว่าผมเป็นตัวคอนะแล้วก็มีเบเฮเมสนี่เบเฮมอสก็เป็นตัวคอเหมือนกันเป็นตัวเติมจังหวะไม่หนึ่งก็ตัวตามอะฮะ แต่ทำไมเขาชอบแบบเดินไปคนเดียววะไม่เข้าใจ มาสตันให้เพื่อนอย่างเงี้ยมันดีเลยนะเว้ย กลับเลยกลับเลย ถ้าออกเจ็ดก็ดีนะครับมันตบไกลขึ้นเยอะเลย บนเล่นเปล่า ไหวปะ
มานามีร้อยเดียวอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวัง
กลางดีกว่าไหม
กลางก็ได้นะเสื้อคนเดียว
สกิลได้สองทีอ่ะ
ว้าวปะ
ตัวปลอม
นั่นล่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เมื่อกี้เต่าหายเลยนะเว้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
พันสามได้เลยมั้ง เปิดตัวเปิดใจเฉยครับไม่ได้กะจะเข้าไปตกก็แล้ว คู่คู่ ฟาร์มไปนั่นแหละสวยเล่น carry ต้องฟาร์มหน่อย เกมมาดีก็เผื่อ save ไว้มันมี carry สองตัวอย่างน้อยเออฟาร์มสักตัวหนึ่งก็ยังดีฮะ ไม่ใช่มาด้วยกันแบบหมดทุกตัวเงี้ยมันไม่ไหว แน่ หวานปะวะ ไม่น่าจะมีปะ มันไม่น่ามีนะว่าตัวเนี้ยวอนนะเพราะว่าเพื่อนเราปักหวานฟ้าไปแล้ว เขาเราแหวงเองเหรอวะ
ผมผมว่าจะซื้อไปหว่านหลังสักหน่อย
ไม่เป็นไรเอาตรงนั้นแหละฮะเอามันจะได้เห็นแค่นี้ก็ยังดีอะ
แม่มันจังหอมฉุย
โดนเฉย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
น่าจะหวานตรงเนี้ย เดี๋ยวผมแก้ให้
โอเคโอเค ตีคองได้นะคองเกิดแล้ว เดี๋ยวไปออล่างกัน
เสียงเหมือนนนเน่เลยใช่ป่ะเนี่ย
อืมไม่ใช่
พี่นุอ่ะ เสียงเหมือนพี่นุอ่ะ
ไม่เหมือนได้ไงก็ผมเองอะ
ใช่แน่ๆพี่นุแน่ๆ
<laughs> มามาตีคองกันดีกว่ามา มุดแบกถือก็ได้วางไอ้หน้ากากลามทอทิ้งอ่ะ เออวางไปเลยไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก นายตัวตีฟรีของทีม
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
ไม่มีบิงนะน่าจะได้แล้วปะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
หวานไม่มี
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เซอร์จอกอะ
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เดี๋ยวผมจะแท็บแท็บเผื่อไว้แล้วเดี๋ยวเผื่อต่อเขาชิวเข้ามาผมว่ายังไงก็มีโอกาส สวย สวยตบตบสวยสวยเป็นไฟที่มั่วซั่วมากแต่สวยตบไปเลยแล้วกัน
เต่ารอดเฉยเลยวะเหลือนิดเดียว
ใช่หลอด จะชิวเข้ามาอีกปะ ไม่ชิว
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ผมดักผม <laughs> ผมแถบไปรอแล้ว
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาให้ข้าก็ตบเรียบนะ
มึงไปฆ่าให้นอนขึ้นเรียบ
โอเคผมทำกระทาฟ้านะ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
จริงๆผมมองว่ากระทาฟ้าสำหรับผมมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ผมทำเสกเดือ จบแล้วมั้งเนี่ย ชิปเปอร์ขอทาฟ้าได้ปะ
ได้ครับ
โอเคครับ จบแล้วจบแล้ว โอเคครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ทันละ
Subscribe ผมด้วยนะครับผิดพลาดไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณมากขอตัวลาบายจ้า